You a fool's gold. Yes, I did.
สวัสดีครับผมต่อนะครับ มาคลิปนี้ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีการ แต่งรถในเกม Initial D นะครับ ก็ผมลองค้นหาดูใน YouTube ใน Google อะไรก็ไม่มีเลยนะครับ วิธีเล่นไอ้เกมเนี้ย ผมก็พยายามจนไปเจอในกลุ่มที่ตัวเองสร้างเอาไว้ มีคนมาบอกครับว่าวิธีแต่งนะมันแต่งยังไง แล้วก็พยายามแปลนะ เพราะว่าไอ้เกมนั้นเป็นภาษาญี่ปุ่น ผมก็พยายามแปลจนเข้าใจน่าจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ แต่ก็หลักๆครับ เข้าใจหลักๆที่จำเป็นในการเล่น อันนี้ผมเล่นจบไปแล้วนะครับ เนื้อเรื่องจบไปแล้ว แต่ไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มันยัง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ ไอเนื้อเรื่องอะจบไปแล้ว แต่เส้นทางหรือสนามในการวิ่งอ่ะ มันอาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า เริ่มแรก พอเราเข้ามาจะอยู่หน้าจอนี้ นี่คือหน้าจอแรกครับ ที่กดเล่นเนื้อเรื่อง จะเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆแบบนี้ สีแดงตรงกลาง พอเข้ามาหน้านี้เสร็จนะครับ ให้เรามาตั้งค่าเกมก่อน ตั้งค่าเกมก็คือให้ตัวเกมมันง่ายขึ้นครับ โดยการกดเลื่อนขึ้นไปข้างบนหนึ่งครั้ง แล้วก็เลื่อนลงมาอันนี้ มีการตั้งค่า นี่ครับ ตั้งค่าหลักๆตัวตรงนี้ อันนี้เป็นพวกเสียงต่างๆที่ตั้งได้ อันนี้เป็นปุ่ม ก็อย่าไปยุ่งกับมันครับปุ่มอ่ะ แต่ถ้าเรากดผิดกดสตาร์ทคืนค่าเดิมได้ อันนี้เดี๋ยวจะบอกว่ามันอะไรบ้างนะครับ อันแรกนี่คือความยากความง่ายนะครับ อันแรกอะ อันแรกนี่คือยากง่าย อันนี้ปรับมาง่ายสุดครับ อันนี้ซ้าย ถ้ามาตรงกลางเนี่ย ตามไม่ทันแน่ แค่ชนข้างทางนิดเดียว มันหายเลยครับ ขนาดปรับไม่ง่ายสุด มันยังไวเลย ด่านสุดท้ายอ่ะ เป็นบอสตัวที่ยากที่สุด ผมจะไม่บอกว่าเป็นใครนะครับ แต่ทุกคนรู้จักกันดีว่าเขาคือใคร แม่งเก่งชิบหายเลย ต้นตำรับอ่ะ คนเนี้ย อันที่สองเป็นการแสดงแผนที่นะครับ อันนี้เปิดแผนที่ อันนี้ปิด อันนี้เปลี่ยนจากแผนที่เป็นถ้วยน้ำ ถ้วยน้ำที่ทาคุมิ ที่พ่อทาคุมิใส่ไว้ในรถอะเวลาดิฟน้ำมันจะวน อันนี้เปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็นถ้วยกระดาษ แต่อย่าไปเซียนครับ ปรับมา ปรับมาเปิดเป็นแผนที่อย่างเดิมดีกว่า อันนี้ผมปรับลองดูนะว่าจะเป็นยังไง แต่ถ้าเราจำเส้นทางได้ก็เปลี่ยนเป็นแก้วกระดาษจะได้ ส่วนอันนี้เป็นระบบเลี้ยว ปรับให้เลี้ยวไวเลี้ยวช้าได้ ผมปรับไว้ระดับสี่ ไม่ช้าไม่ไวเกินไปกำลังดีสำหรับผมนะ อันล่างนี่เป็นการแสดงเวลา เวลาของแต่ละรอบอะถ้าแข่งสามรอบจะมีเวลาขึ้น ถ้าฝั่งเนี้ยมันจะขึ้นเรียงเลย ตั้งแต่รอบแรกถึงรอบที่สาม ส่วนอันนี้มันจะแสดงรอบที่วิ่ง วิ่งผ่านรอบที่หนึ่งมันจะขึ้นรอบที่หนึ่ง วิ่งผ่านรอบที่สองมันจะขึ้นรอบที่สอง มันจะไม่มีเวลาเก่าให้ดู มาอันนี้จะมีเวลาเก่า มาข้างซ้าย ส่วนมาข้างนี้จะไม่มีเวลาเก่าให้ดู แล้วแต่ถนัดแล้วแต่ชอบเลยครับ ก็จะประมาณนี้สำหรับลงตั้งค่านะ ตั้งตามที่ผมบอกเลยให้มันง่ายเข้าไว้ แล้วก็เข้าไปเล่นได้เลย ถ้าตั้งค่าเสร็จแล้ว แรกๆเนี่ยต้องเล่นไปก่อนนะครับ เล่นเล่นซ้ำด่านเก่าก็ได้ เล่นให้มันปลดล็อกแผนไอเนี่ยปลดล็อกการ์ดอะเราต้องเล่นเก็บการ์ดไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้การ์ดที่มันแต่งรถ ส่วนอันนี้เป็นวิ่งจับเวลา วิ่งจับเวลาก็ได้นะการ์ดอะอ่าวิ่งจับเวลามันจะเป็นแบบนี้นะ ในเมนูมันเนี่ยเริ่มแรกเลย เราจะเลือกว่าเราจะไปสนามไหน จับเวลา อันนี้สามรอบ อันนี้เวลาที่ผมทำมาไว้ใช้ เอ อี แปดหก วิ่ง อันนี้จะเป็นอ้าวทำไมไม่มีฝนตกวะ มันเปลี่ยนใหม่เปล่าเดี๋ยวลองเข้าไปดูกันอ๋ออยู่นี่ ถนนเปียก ถนนแห้ง นี่อะไรวะ ประมาณนี้ดิ อ๋อ มันจะสอน ว่าโค้งไหน ให้เลี้ยวยังไงน่าจะอันเนี้ย อันนี้ไม่มีสอน นี่ถนนแห้ง กลางวันกลางคืน นี่กลางวันนี่กลางคืน night day กลางวัน พอเลือกได้ก็กดเข้าไป แล้วก็เลือก no นะครับ เลือก no มันจะเข้าไปแข่ง ก็ประมาณนี้สำหรับเมนู ที่สนามจับเวลา ได้การ์ดเหมือนกันครับเข้าไปทันเวลา แล้วก็ด่านปกติ ถึง เราจะแพ้แต่ถ้าเข้าทันเวลาก็ได้การ์ดนะ เนื้อเรื่องอะถึงเราจะเข้าที่หลังแต่เข้าทันเวลาก็ได้การ์ดเหมือนกัน อันนี้จะเล่นสองคนเนี่ยอันเนี้ย นี่แต่งรถ เลือกมาที่รถสามคันนี้นะ กดเข้าไป อันแรกนี่คือแต่ง อันนี้เลือกรถที่อยู่ในโรงรถอะ ว่าจะเอาคันไหนไปแข่ง อันนี้ผมเลือก ซูบารุเอาไว้ แล้วก็อันนี้เลือกรถใหม่ เกมนี้มันจะไม่มีเงินนะครับ ไม่ต้องใช้เงินซื้อ จะเอาคันไหนก็ได้ เลือกไปเลยเดี๋ยวจะเอา อาร์ สามสิบสอง อาร์ สามสิบสอง สีดำ วิธีแต่งของมันคือ เราต้องเลือก A B C D เนี่ย หรือไม่อันนู้นก็ได้นะอันสุดท้ายอะไรก็ไม่รู้ไม่แต่งมั้ง เนี่ย สภาพเดิมป่าวะ ไม่แน่ใจไม่งั้นต้องแปลเอาหน้าเนี้ยขี้เกียจแปลละ เนี่ยถ้าอยากแต่งก็ A จะเป็นแบบนี้ ทรงเดียวกันกับการ์ตูน B จะเปลี่ยนมา เราต้องวิ่งเก็บการ์ดไอ้ part พวกเนี้ยเอามาแต่ง C เป็นแบบนี้ D เลือกแบบในเกมครับในการ์ตูนกดเข้าไป ชุดแต่ง A ไม่รู้มันเลือกสูงสุดได้กี่คันนะ ตอนเนี้ยสี่คันแล้ว อันสุดท้ายนี่ลบนะครับ ลบรถที่อยู่ในโรงรถเนี่ยออก มาแต่งรถอันนี้นะครับ อันแรกกดเข้าไป อันหน้านี่จะเป็นเครื่องยนต์ อันสองนี่จะเป็น part ข้างนอก จะเข้าไปให้ดู นี่เข้าไป นี่ครับ ชุดแต่ง ชุดแต่งที่จะแต่งได้ นี่คือ part เครื่องยนต์นะครับ การ์ด การ์ดชุดแต่งเครื่องยนต์ มันจะเป็นรูปทรงแบบนี้ แล้ววิธีแต่งเนี่ย มันจะไล่ไปทีละ step ข้าม step ไม่ได้นะ ข้าม step ไม่ได้ ต้องไล่ไป หนึ่งถึงห้าเนี่ย จนมันสุด อันนี้ผมไม่แต่งนะครับ แล้วก็เนี่ยเก็บการ์ดอันเนี้ย เล่นไปเรื่อยๆ กว่าการ์ดมันจะออกอ่ะ วิ่งจนคุ้นคุ้นถนนน่ะ พูดง่ายๆ มันไม่ได้ออกกันง่ายๆนะครับ ไอ้การ์ดแต่งรถเนี่ย <laughs> แม่งโคตรออกโคตรยากอ่ะ ไอ้คันนี้แต่งไม่ได้ เดี๋ยว ไปเอาไอ้ที่ เอาคันนี้แล้วกัน ก็ได้เข้าไปดู เมนูแต่งภายนอก อ่า แต่งภายนอกนี่ครับ ถ้าเข้าเมนูแต่งภายนอกแต่งตัว body เนี่ย เครื่องยนต์จะกดไม่ได้นะ เครื่องยนต์จะติด นี่ท่อ ท่อใส่ได้ ท่อมันจะติดตัวหนังสือสีขาวจะขึ้นนะ อันอื่นมันจะไม่ขึ้น มันจะมืดอยู่ นี่คือท่อไอเสีย เดี๋ยวผมจะเอาไปใส่ เอ อี แปดหก แปดหก มันยังท่อเดิมอยู่เลย นี่ part หน้า กันชนหน้า นี่คันนี้ฝากระโปรงไม่ได้แต่ง ชุด A ไม่มีฝากระโปรง เป็นฝากระโปรงเดิม เปลี่ยนเป็นแปดหกก่อน สติ๊กเกอร์ยังไม่มีเนี่ย สติ๊กเกอร์ร้านเต้าหู้ยังไม่ได้เลย แต่งไว้เกือบหมดแล้วครับ มีท่อไอเสียเนี่ย ยังไม่มี นี่มาแล้วท่อไอเสีย เปลี่ยนท่อเป็นไงวะ โอ้ ท่อมันจะใหญ่ขึ้น เสียงจะเปลี่ยนไหมวะเนี่ย มันจะหมุนทำไมกันไม่รู้เนี่ย หยุดหมุนก็ไม่ได้ด้วยนะ เปลี่ยนท่อเรียบร้อย มันน่าจะเหลือสติกเกอร์เนี่ย เหลือสองอันอะไรวะอ๋อฝากระโปรง ฝากระโปรงมีแล้วแต่ยังไม่ได้ใส่ น่าจะเหลือสติกเกอร์ร้านเต้าหู้เนี่ย นี่ฝาโปรงดำอะ นี่นะครับวิธีเล่น วิธีแต่งรถ แล้วก็เข้าไปดูการ์ดที่เราได้นะ นี่อยู่อย่างนี้ เข้าไปดูการ์ด เข้าไปเปิดการ์ดที่มันขึ้นว่า new อ่ะ เข้าไปดูซะหน่อย แล้วก็ออก การ์ดทอง พอกดที่การ์ดปุ๊บ มันจะปลดล็อกรูปภาพ รูปภาพก็ไปดูที่ Project D แต่มันเขียนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ Project D อยู่นี่ กดเข้าไป โหลดปื๊ด นี่ครับ มันจะอยู่นี่ แกลเลอรี่ อันนี้เสียง นี่ แกลเลอรี่ รูป เนี่ยมันจะเป็นรูปพวกเนี้ย มันน่าจะเอามาขึ้นหน้าจอได้นะ ซาวนี่เป็นเสียง นี่น่าจะเพลงมั้ง ใช่ป่าวะ ใช่เลย อันนี้เพลง อันนี้เสียงพูด
しょうがねえ、あれやるか。
ไอ้นี่เป็นสนาม home คืออะไรวะ ออกนะวะ home เนี่ย มันเป็นสนามครับ แล้วก็วิธีเลี้ยว แนะนำจุดไหน เลี้ยวยังไง เนี่ย มันจะบอกแบบเนี้ย ติดขอบไว้แล้วก็เลี้ยว มันก็ยากครับ <laughs> มูฟวี่ เฮ้ย มันมีมูฟวี่อะไรปลดล็อกไม่ได้วะเนี่ย ยังล็อกอยู่อันนึง มูฟวี่อันไหนวะ รีเพย์ไอ้ที่ผมบันทึกไว้แน่เลย นี่ไง ใช่ ที่ผมบันทึกเอาไว้ อันนี้รถยังเดิมๆอยู่เลยเนี่ย รีโคอะไรวะ อันนี้ไม่รู้ยังไม่ได้แปล เดี๋ยวไปกดสุ่มสี่สุ่มห้า เนี่ยวิธีเล่น วิธีแต่งก็มีประมาณนี้ เดี๋ยว ไปลอง อันนี้มันจะเป็นเมนูพิเศษนะครับ ตอนแรกมันจะไม่มี เอาไปแข่งเก็บดาวอะไรไม่รู้ เนี่ยมีดาวขึ้นอ่ะ ดาวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยววิ่งให้ดูสักหนึ่งรอบ สักหนึ่งซิงเกิล
適当に流すとするか。
เสียงเครื่องมันดังแปลกๆ อันนี้สเต็ปห้าแล้วนะครับ อัพเครื่องสุดหมดแล้ว สนามแรกเนี่ยง่ายที่สุดแล้ว เพราะมันกว้าง สนามหลังๆแม่งโคตรแคบเลย อุ้ย หมัวแต่มองกล้อง สนามเนี่ยมันวิ่งสามรอบนะครับ รอบนี้รอบสอง ฝากดูเข็มวัดรอบเลยนะถึงหนึ่งหมื่นหนึ่งพันยัง มันละสายตาจากถนนไม่ได้ครับเดี๋ยวชน ต้องคอยดูถนนตลอด ดับไฟได้นะนี่ดับไฟ <laughs> เสียนจัดดับไฟเล่นนะ ดับไฟวิ่ง อ่าก็ประมาณนี้ครับ สำหรับคลิปนี้เผื่อจะมีประโยชน์กับคนที่อยากกลับเล่นเกมเก่าๆนะครับ แล้วมันก็ไม่มีวิธีเล่น ไม่มีใครทำเลยสักคลิปเดียว น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง เนี่ยแข่งเสร็จ แล้วมันก็จะ สุ่มการ์ดนี่แหละครับสุ่มการ์ดสามใบนะ กว่าจะได้แต่งรถอะ ดวงล้วนๆ อ่าเนี่ย นี่ทอยเสียอยู่นี่ เสือมาได้การ์ดอันนี้ หัวจะปวด เนี่ยวิ่งวนอยู่อย่างเงี้ยกว่าจะได้การ์ดแต่งอะ ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้ง ห้าดาว สิบดาวสิบห้าดาวแล้วมันจะเป็นยังไงวะ ไอเมนูนี้เราต้องเล่นจบหนึ่งรอบก่อนนะครับ มันถึงจะขึ้นมา แล้วก็อันนี้ตามที่บอกไปอ่ะ วิ่งจับเวลา อันนี้เข้าไปเล่นเล่นเนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง เดี๋ยวไปอัดเนื้อเรื่อง สักรอบหนึ่งก็ได้ เอาหนามง่ายๆดีกว่า อ่านี่แหละครับคือเนื้อเรื่อง เผื่อจะได้ลายเต้าหู้ ลายร้านเต้าหู้ยังไม่มีเลย
これでもスピードスターツじゃトップスリーに入る実力なんだぜ。ターボパワー全開。速い。
ไอ้โค้งนะแม่งโคตรยากเลย
速いぜ、こいつ。
ถ้ามาเร็วกว่านี้ ตะเลิดทุกที
強すぎだよ、お前。どこ行っても敵なしじゃねえの？いない。ついていけねえ。嘘だろ、どうなってんの？
ฮะ รู้มันได้ได้อะไร เผื่อได้สติ๊กเกอร์ร้าน แม่ง จบเลย ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ นานแล้ว ยาวแล้วเนี่ย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ไปละ